บทที่ 37 คืนนั้นทรงหลวนตกอยู่ในห้วงความฝันอันยาวนาน นางเห็นหญิงสาวแปลกหน้าแต่กลับคุ้นตาคนหนึ่ง นางสวมอาภรณ์สีแดงสด กลางหว่างคิ้วของหญิงสาวผู้นั้นถูกแต้มเป็นรูปบุปผา ใบหน้าของอีกฝ่ายได้รับการแต่งเติมอย่างลงตัว ทุกรายละเอียดบนใบหน้าถูกขับเน้นให้งดงามจับตา หญิงสาวผู้นั้นยืนอยู่บนกำแพงเมือง เรือนผมปลิวไสวท่ามกลางสายลม ชายกระโปรงสะบัดพลิ้ว ใบหน้าเศร้าสลด ไม่ถูก นั่นไม่เรียกว่าเศร้า แต่เป็นความผิดหวังต่างหาก รอยยิ้มดูสิ้นหวัง เหมือนทอดอาลัยต่อโลกใบนี้ มือของนางถูกมัดไขว้หลัง รอบกายล้อมรอบด้วยเหล่าทหารในชุดเกราะ ปลายดาบของพวกเขาต่างจ่อมาที่หญิงสาวราวกับว่า หากนางกล้าขยับแม้เพียงเล็กน้อย คมดาบเหล่านั้นก็พร้อมจะแทงทะลุหัวใจนางทันที สักพักก็มีเสียงลูกธนูลอยผ่านหูทรงหลวนตรงไปที่หญิงสาวที่อยู่บนกำแพงเมือง มือธนูแม่นยำราวจับวาง ลูกธนูพุ่งตรงปักเข้ากลางหัวใจอย่างเหมาะเจาะ ทรงหลวนเริ่มแยกไม่ออกว่านี่เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ เพราะนางรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลูกธนูพุ่งทะลุเนื้อผ้าตน ตามมาด้วยเสียงของนักพรตเต๋า เห็นศรที่ปักอกของนางหรือไม่ ดูเหมือนเจ้าจะมองเห็นมันในหัวใจของตนเองด้วย แล้วกับหัวลูกธนูนั้นปักลงกลางอกของทรงหลวนอย่างไรอย่างนั้น นางกุมหน้าอกไม่สามารถยืนตรงได้ นักพรตเต่าที่เคยมีวาสนาได้พบกันมาแล้วหนหนึ่ง พลันปรากฏกาย สีหน้าเขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เพียงกระซิบข้างหูนางเบาๆ เห็นหรือไม่ นั่นก็คือท่าน ทรงหลวนโน้มตัวลง เจ็บจนแทบยืนไม่ไหว แต่แล้วเจ้าหนานยู่ก็ปลุกนางจนตื่น ใบหน้าซีดขาวของนางชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขามองนางอย่างกังวล ร้องไห้ทำไม ชายหนุ่มถอนหายใจ ยื่นมือไปเช็ดคราบน้ำตาให้นางอย่างนุ่มนวล หากเจ้าอยากอยู่กับมารดาต่อ อีกสัก 2-3 วันจริงๆ ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ ความเจ็บปวดที่เหมือนถูกตัดขั้วหัวใจนั้นได้สลายไปหมดแล้ว แต่ความรู้สึกหนักหน่วงยังคงอยู่ ทำให้นางหายใจไม่สะดวก ทรงหลวนยื่นมือไปกอดเอวเจ้าหนานยู่ และสุกเข้าหาอกเขาอย่างลืมตัว ข้าเจ็บหน้าอก นักพรตเต่าคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมเขาถึงรับรู้เรื่องราวต่างๆ ดีกว่าตัวนาง ฝันแปลกประหลาดนั้นก็เหมือนกัน มันคืออะไร ทำไมนางรู้สึกคุ้นเคยกับหญิงสาวบนกำแพงเมืองนั้นที่ถูกยิงทะลุหัวใจคนนั้น เจ้าหนานยู่หน้าถอดสี ริมฝีปากเริ่มซีดจางขณะเอ่ยถาม ให้เจ้าเฉามาดูอาการดีหรือไม่ ครั้งนี้คนที่เขาตามมาจะไม่ใช่หมอคนอื่น แต่กลับเป็นเจ้าเฉา เจ้าหนานยู่หน้าซีดราวกับกระดาษ แม้ว่าจะหลับตา แต่สมองก็ยังนึกถึงแต่อาการที่เกิดจากพิษเทียนซิง เริ่มแรกแค่เจ็บปวดเล็กๆ ต่อมาจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ นานวันเข้าพิษที่สะสมในร่างกาย จะแทรกซึมเข้าไปทำลายอวัยวะทั้งห้า และสุดท้ายคนผู้นั้นจะต้องตายอย่างทรมานแสนสาหัส จงหลวนแหงนหน้าเอ่ยกับเขา เปลี่ยนเป็นหมอคนอื่นได้หรือไม่น้องชายท่านดูเหมือนไม่ชอบหน้าข้า เขาไม่กล้าไม่ชอบ เช่นนั้นก็ตามใจท่าน เจ้าหนานยุขยับล่างเตรียมจะลุกออกจากเตียงไปแต่งตัวแต่ทรงหลวนรู้สึกอึดอัดในอกจึงกระชับเอวเขามากอดแน่นขึ้น ท่านอย่าเพิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนข้าต่ออีกสักนิดเถิด มีเพียงการกอดเขาเอาไว้แบบนี้พอจะทำให้นางอุ่นใจได้บ้างหัวใจเจ้าหนานวูกกระตุกวูบพยักหน้ารับและใช้นิ้วเรียวยาวจัดเก็บปลายผมให้หญิงสาวอย่างรู้หน้าที่ เจ้าจะหลับต่ออีกสักพักหรือไม่ วางใจเถิดข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าไม่อยากหลับ ขอแค่อยากกอดท่านไว้แบบนี้ก็พอ แขนขาของนางเริ่มก่ายไปบนร่างเขาขยับตัวเข้าแนบชิดจนไม่เหลือช่องว่างร่างเขาทั้งอุ่นและหอม อยู่บนตัวท่านแบบนี้สบายจริงๆนางขยับตัวไปมาจนร่างกายชายหนุ่มเริ่มมีปฏิกิริยาบางอย่างเขาพยายามข่มอารมณ์และเอ่ยปราม เลิกขยับได้แล้ว บุรุษที่ขาดเรื่องอย่างว่ามานานแบบเขาคงอดทนต่อไปไม่ไหวหากนางยังคอยสะกิดอารมณ์กันหญิงสาวอาจต้องรับมือเขาจนหมดแรงก็เป็นได้ เรื่องการแต่งงานของเจ้าเฉาต่อให้พยายามหลายต่อหลายครั้งก็ถูกทำลายลงทุกครั้งมารดาของเขาก็ไม่อาจทำอะไรได้พอถึงนางจะคอยเป็นเดือดเป็นร้อนแทนแต่ตัวเจ้าเฉากลับไม่เคยเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจตอนที่เจ้าหนานยูเรียกเขามาที่เรือนไวสุยเจ้าเฉานึกยินดีที่ไม่ต้องทนฟังเสียงมารดาอีกแต่พอมาถึงเห็นสีหน้าพี่ชายไม่สู้ดีคล้ายมีริ้วอารมณ์พลุ่งพล่านอยู่ในอกเขาจึงถือพัดเดินเข้าไปทักทาย พี่รองถูกกวนโทสะตั้งแต่เช้าเลยหรือนี่ เจ้าหนานยุ่งเม้มปาก ข้าไม่มีเวลามาล้อเล่นกับเจ้า รีบตรวจอาการของพี่สะใภ้ให้ละเอียดเร็วเข้า มือของเจ้าเฉาชะงักรอยยิ้มเจือนลงถนัดตาเกิดอะไรขึ้น เจ้าหนานยู่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าลำคอแห้งผากน้ำเสียงที่เปล่งออกมาแตกต่างจากในยามปกติมาก ข้าถามหน่อยเจ้าแน่ใจหรือว่าปริมาณพิษที่สะสมในร่างกายก่อนหน้านี้ไม่เพียงพอที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของนาง ความจริงเขาเพิ่งจะหยุดใช้พิษกับนางเมื่อต้นฤดูร้อนที่ผ่านมานี้เองตอนที่เจ้าหนานยุยังไม่ได้ตกหลุมรักทรงหลวนเขาอยากให้นางตายๆไปเสียพอมาถึงวันที่บุคลิกลักษณะของนางเปลี่ยนไปจนผิดหูผิดตาเขานึกว่านางเสแสร้งแกล้งทำจึงยังไม่ยอมรามือแต่อย่างใดเมื่อความตั้งใจที่จะสังหารนางเหือดหายฤดูร้อนก็ผ่านพ้นไปต้นฤดูใบไม้ผลิก็มาเยือนเจ้าเฉาเอาแต่นิ่งตอบได้เพียง อาจารย์ของข้ามีนิสัยแปลกประหลาดมักจะปรุงยาพิษแต่ว่าไม่คิดค้นยาถอนพิษ แต่ครั้งก่อนตอนข้าตรวจอาการของพี่สะใภ้ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าพิษจะกระจายตัวแต่อย่างใดอาจเป็นเพราะระยะเวลาที่วางยานั้นสั้นไปหรือปริมาณของพิษยังไม่มากพอเจ้าเฉาเองก็ไม่อาจตอบได้เจ้าหนัดยุ่งมีสีหน้าบึ้งตึง ไปดูนางเถิด ชายหนุ่มบอกกับตนเองว่าไม่มีทางปล่อยให้นางเป็นอะไรไปเด็ดขาด นางไม่มีวันจบชีวิตด้วยน้ำมือเขาแน่ทรงหลวนเดินออกจากห้องด้านใน วันนี้นางสวมชุดบางเบาแนบเรือนร่าง สายลมพัดชายกระโปรงโบกสะบัดพลิ้ว ตรงเอวมีเชือกผูก ยิ่งขับเน้นให้เห็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจน นางยืนอยู่ใต้แสงตะวันฉาย ยิ่งดูงดงามตรึงตรา เจ้าเฉาถึงกับตกตะลึงในหนแรก เสมองไปอีกทาง แล้วถอยหลังสองก้าวพร้อมประสานมือทักทาย คารวะพี่สะใภ้ ทรงหลวนยิ้มตอบ น้องสาม นางไม่อยากตกเป็นเป้าอารมณ์ของเจ้าเฉา อย่างดีที่วันนี้เขาไม่ได้มองนางด้วยสายตาเกลียดชัง ระหว่างนั้นทั้งสองก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก กระทั่งทรงหลวนต้องเป็นฝ่ายทำลายความเงียบ เห็นท่านแม่บอกว่าช่วงนี้น้องสามไปดูตัวหญิงสาวมาหลายคน แต่ก็ยังไม่ถูกใจงั้นหรือ เจ้าเฉาขมวดคิ้ว เรื่องนี้พี่สะใภ้ไม่ต้องกังวล <laughs> ความจริงทรงหลวนก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก แค่ตอนนี้มันเงียบจนน่าอึดอัด ก็เลยหาเรื่องคุยเท่านั้น เป็นเพราะข้าปากมากเอง นางรีบออกตัวแก้เก้อ เจ้าเฉาถามนางกลับ เห็นพี่รองบอกว่าช่วงนี้พี่สะใภ้ไม่ค่อยสบายหรือ พอทรงหลวนแต่งหน้าบางๆทำให้เห็นสีหน้าไม่ชัดเจน ก็อาการเดิมๆนั่นแหละ เจ้าหนานยู่รู้ว่านางไม่อยากพบหน้าเจ้าเฉา ทั้งยังรู้ด้วยว่าหญิงสาวไม่เต็มใจให้เจ้าเฉาตรวจอาการสักเท่าใด เขาจึงกุมมือนางพังคะยั้นคะยอ ให้เขาตรวจชีพจรสักนิดเถิดนา ทรงหลวนก็ไม่อยากให้ตนเองเป็นอะไรก่อนวัยอันควร จึงยอมนั่งลงและยื่นมือให้เจ้าเฉาตรวจแต่โดยดี หญิงสาวพอจะคาดเดาคำตอบได้ อาการเจ็บแน่นหน้าอกเป็นสัญญาณเตือนว่านางไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตอนจบของเรื่องในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของร่างเดิมได้ วันเวลาที่ยาพิษในร่างของทรงหลวนคนเดิมจะกำเริบย่อมเป็นไปตามที่ระบุเอาไว้ในหนังสือ นั่นก็คือวันใดวันหนึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ บางทีอาจจะเป็นวันนี้ บนข้อมือเล็กๆ มีผ้าเช็ดหน้าผืนบางวางคลุมอยู่ เจ้าเฉาเอ่ยขออภัย ก่อนตรวจชีพจรให้หญิงสาว เขาวางมือลงบนแอ่งชีพจร พินิจพิจารณาอยู่พักใหญ่ สีหน้าเริ่มแฉแววหนักใจขึ้นทุกขณะ เจ้าเฉามองนางอย่างลำบากใจ กล่าวอึกอักอักว่า พี่สะใภ้ เขาตรวจพบว่าตอนนี้หัวใจของทรงหลวนถูกทำลายไปมากกว่าครึ่ง ทั้งที่ในตอนแรกไม่พบอาการเสียด้วยซ้ำ ข้าทำไม ข้าก็สบายดีนี่ เอวไม่เจ็บ แข้งขาไม่ปวด กินอิ่มนอนหลับ วิ่งได้กระโดดได้ ทำไมเจ้าเฉาต้องมองนางด้วยสายตาที่เหมือนกับมองคนใกล้ตาย เขาไม่รู้หรือว่ามันเป็นลางไม่ดี ทรงหลวนเกลียดสายตาแบบนี้ ทำราวกับว่านางจะตายวันตายพรุ่ง เจ้าเฉาพูดไม่ออก จึงเอาแต่ปิดปากเงียบ เจ้าหนานยู่อึ้งงันอยู่นานกว่าจะหาเสียงของตนเองพบ นางเป็นอย่างไร บอกข้ามาตามตรง ไม่สู้ดีนัก เจ้าเฉาไม่อยากพูดประโยคเหล่านี้ต่อหน้าทรงหลวน ตัวเขาเองเคยหวังให้นางตาย แต่พอวันนี้กลับรู้สึกทำใจไม่ได้ แล้วพี่รองว่าจะเป็นอย่างไร ลงมือสังหารคนรักด้วยมือตนเอง เป็นใครก็คงทำใจไม่ได้ ทรงหลวนมองสีหน้าซีดเผือดของเจ้าหนานยู่ รู้ว่าเขาเป็นห่วงนางมาก ด้วยความสงสาร นางจึงจับแขนเขาแล้วแซงเย้า โอ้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 ข้าแข็งแรงดี ไม่ได้เป็นอะไรเสียหน่อย ก็แค่อาการเดิมๆกำเริบเท่านั้น ท่านก็ตีโพยตีพายทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ พอได้แล้วล่ะ ข้ายังต้องรีบไปพบ พรวด พูดอย่างไม่ทันขาดคำ เลือดลมพลันตีกลับ ส่วนกระอักเลือดออกมาจากลำคอ เลือดสดๆไหลออกมาจากมุมปาก ส่วนที่พุ่งออกมาก็กระเซ็นไปติดเสื้อผ้าของเจ้าหนานยู่ เยี่ยมมาก หนังสือเล่มนั้น เหมือนเขียนมาเพื่อล้างแค้นนาง แต่ละเหตุการณ์ไม่มีตกหล่นจริงๆ เปลวแดดริบระยับแยงตา สายลมต้นฤดูใบไม้ผลิพัดพาอากาศหนาวไหลผ่านแก้มนวล แรงลมทำให้ดอกอี้หลันบนกิ่งก้านสั่นไหว กลีบดอกปลิดปลิวหมุนร่วงไปตามแรงลม ทรงหลวนยกมือจับโต๊ะเพื่อพยุงร่างตน สุดท้ายก็พ่นโลหิตสดๆออกมาจนได้ นางมองดอกอี้หลันที่กำลังผลิบานสะพรั่งในสวน นำมาเปรียบเทียบกับพิษที่กำลังกำเริบอยู่ในร่างของตน หญิงสาวหันไปจ้องใบหน้าตะลึงงันของเจ้าหนานยู่ อยากบอกเขาว่าไม่ต้องเสียใจไปหรอก เก็บแรงเอาไว้เศร้าโศกตอนที่นางตายไปเลยดีกว่า ทรงหลวนไม่ได้รู้สึกอะไรมากนัก แม้แต่ในตอนที่กระอักเลือดออกมาก็ยังโล่งใจ เพราะในที่สุดนางก็ไม่จำเป็นต้องหวาดระแวงใดๆอีก เจ้าหนานยู่วางยาพิษนาง นี่เป็นชะตากรรมที่ทรงหลวนหนีไม่พ้น ทุกอย่างเป็นไปตามคาด ดังนั้นไม่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาจริงๆ จึงไม่มีอะไรน่าสนใจอีก แต่ความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของทรงหลวนยังคงท่วมท้น นางยังไม่อยากตาย ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหน นางก็ยังอยากมีชีวิต ชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงาม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่นางยังไม่ได้ทำ แม้แต่ความรักที่ดีสักครั้งนางก็ไม่เคยมี น่าเสียดายที่จะมาตายทั้งแบบนี้ หญิงสาวเอนกายพิงร่างเจ้าหนานยู่ ยังมีแรงฝืนยิ้มให้เขา ข้าไม่คิดว่าวันนี้จะกลับไปหาครอบครัวได้ นางหายใจไม่ออก ทั้งเจ็บทั้งชาไปทั้งหัวใจ สิ่งที่นางเคยอ่านเจอในหนังสือ ตอนนี้สามารถสัมผัสมันได้อย่างชัดเจน มือและเท้าของนางเย็นเฉียบ ร่างกายไร้เรี่ยวแรง หางตาหญิงสาวเปียกชื้น มือเล็กๆจับแขนเสื้อของเขาเอาไว้ และเขย่าอย่างน่าสงสาร ข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังไม่อยากตายจริงๆ ทรงหลวนไม่อยากยอมรับ ทำไมต้องเป็นนาง นางแค่อ่านหนังสือนิยายเรื่องหนึ่ง แต่กลับมาสวมบทบาทตัวละครในเรื่องเสียเอง ซ้ำยังต้องอยู่ในร่างของตัวละครที่นิสัยเสียกว่าทุกคนในเรื่องอีก การพยายามกลับตัวปรับปรุงนิสัยใหม่ก็ยังไม่ได้ผล เพราะช่วงเวลาที่นางมาอยู่ในร่างนี้ มันสายเกินแก้เสียแล้ว ซ่งหลวนเริ่มคิดว่าหรืออาจเป็นเพราะนางเคยแสดงความเห็นแย่ๆวิจารณ์อย่างสะเสียเทเสียถึงหนังสือขุนนางทางอำนาจนางเลยถูกกรรมตามสนองหรือชีวิตของนางจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วคนบนฟ้าต้องการให้นางตกระกำลำบากงั้นหรือ ซ่งหลวนพยายามคิดว่าตนทำอะไรผิดอะไรนักหนาแต่ก็หาคำตอบไม่พบเห็นได้ชัดว่านางไม่ได้รับความยุติธรรม พอใคร่ครวญถึงตรงนี้น้ำตาอุ่นๆก็ไหลอาบแก้มเจ้าหนานยู่รู้ว่านางกำลังร้องไห้เขากอดภรรยาไว้สูดลมหายใจแล้วก็ซิบว่า เจ้าจะไม่ตายอย่าพูดเลวไหล เขาใช้แขนเสื้อเช็ดคราบเลือดตรงมุมปากนางเบาๆอย่างไม่นึกรังเกียจ นางรู้ว่าเขาเองก็เสียใจระหว่างนั้นทรงหลวนก็อาเจียนเป็นเลือดอีกครั้งหญิงสาวไม่รู้สึกแน่นหน้าอกอีกต่อไปเพราะหมดแรงไปเรียบร้อยแล้วเปลือกตาบนและล่างกำลังต่อสู้กันอย่างหนักเจ้าเฉาจับชีพจรให้นางโดยไม่รอคำสั่งจากพี่ชายแล้วรีบเอ่ย ข้าจะไปจัดยาแน่นอนว่าเขาไม่สามารถหายาถอนพิษมาได้มีเพียงยาบรรเทาอาการเท่านั้นทันทีที่ทรงหลวนถูกวางลงบนเตียงนางก็พลอยหลับหญิงสาวรับรู้ว่าเจ้าหนานยู่คอยอยู่ข้างตนตลอดยามนี้บุรุษผู้เก่งกาจกลับทำอะไรไม่ถูกเจ้าเฉาตามอาจารย์ของเขามาปีกว่าแล้วแต่ก็ไม่พบร่องรอยท้องฟ้าเริ่มมืดอาการแน่นหน้าอกของทรงหลวนก็ดีขึ้นหลังจากได้นอนพักลมหายใจเป็นจังหวะสม่ำเสมอเจ้าหนานยู่นั่งจับมือนางอยู่เคียงข้างตลอดวันไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาในห้องสีหน้าเคร่งเครียดของเขากลืนหายไปกับความมืดจนมองไม่เห็นอารมณ์ใดๆตอนที่เจ้าหนานยู่ป้อนยาส่งหวนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งยังดื่มจนหมดแม้ว่านางจะไม่ค่อยรู้ตัวหลังจากผ่านไปนานส่งหลวนก็ลืมตาขึ้นนางกระพริบตาปริบๆและลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างเชื่องช้าพึมพำเสียงเบา มืดจัง ข้าจะจุดตะเกียงให้ เสียงแหบแห้งของเจ้าหนานยู่ที่ดังขึ้นท่ามกลางความมืดทำให้นางตกใจตะเกียงถูกจุดแม้แสงจะไม่สว่างนักแต่ทรงหวนก็เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนเขายังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลือดของนางยังคงเปรอะเปื้อนอยู่บนเสื้อคลุมสีขาวสะอาดทรงหวนกลืนน้ำลาย ทำไมท่านไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่า เจ้าหนานยู่เป็นคนที่รักความสะอาดอย่างยิ่งชายหนุ่มต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งที่กลับมาจากข้างนอก ข้าลืมนะ ถ้าอย่างนั้นท่านรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถิดข้าตื่นแล้วไม่เป็นอะไรแล้ว ทรงหลวนพยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติที่สุดเจ้าหนานยู่พยักหน้ารับทรงหลวนฟังเสียงอาบน้ำด้วยอารมณ์อันซับซ้อนหลากหลายภายในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นยาหญิงสาวเลิกผ้าห่มลุกขึ้นจากเตียงสวมรองเท้าเสร็จก็เดินออกมาข้างนอกแน่นอนว่าสภาพภายนอกมีแต่ความยุ่งเหยิงแจกันที่เคยวางอยู่บนชั้นหนังสือแตกไปหลายใบโต๊ะหนังสือรกเหมือนไม่มีใครมาเก็บกวาดเจ้าหนานยุเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จไม่เห็นนางจึงเดินออกมาตามหาเขามองแผ่นหลังบอบบางที่ปรากฏตรงหน้าภาพนั้นทำให้เขาขบกรามแน่นมองจากทางด้านหลังดูบอบบางราวกับสามารถหายไปได้ทุกเมื่อ ทำไมถึงลุกจากเตียงเล่า เขาถามทรงหลวนคลี่ยิ้มตอบ ข้าไม่ได้ทำมาจากแก้วเปล่าเสียหน่อย หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ยีหละ แค่อาเจียนเป็นเลือดเองไม่ใช่หรือ แค่เรื่อง เข้าไปข้างในเถิด เจ้าหนานยุตัดบททรงหลวนยืนนิ่ง สูดกลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างเขาพลางมองไปยังเศษซากข้าวของบนพื้น ตอนบ่ายท่านอารมณ์เสียหรือ จำได้ว่าแจกันบนหิ้งเป็นของล้ำค่า นางยังเคยลังเลว่าจะนำติดตัวไปด้วยระหว่างหลบหนีดีหรือไม่ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้เพราะแบกไม่ไหวทว่าตอนนี้แจกันกลับถูกทำลายด้วยฝีมือของเจ้าหนานยู่ช่างน่าเสียดายนัก นี่มันเงินทั้งนั้นเลย เจ้าหนานยู่ยอมรับ เขาไม่เพียงแต่อารมณ์เสีย แต่ยังอารมณ์เสียอย่างแรงอีกด้วย บรรดาสาวใช้ล้วนหวาดกลัวจนไม่กล้าเข้ามาทำความสะอาด เจ้าเฉาบอกว่าพิษในร่างภรรยาเขาไม่มีหนทางอื่นนอกจากรอทรงหลวนถอนหายใจด้วยความเสียดาย ข้ายังไม่เคยเห็นท่านอาละวาดทำลายข้าวของเลย มันจะเป็นอย่างไรนะ เขาเก็บอาการได้ดีเสมอ อย่างน้อยก็ไม่เคยทำตัวเสียกิริยาต่อหน้าผู้คน ไม่ว่าจะโกรธมากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยระบายโทสะออกมา แต่จะใช้วิธีลอบทำร้ายคนอย่างลับๆแทน ริมฝีปากของเจ้าหนานยู่ยกยิ้ม อยากจะหัวเราะแต่ก็ขำไม่ออกทรงหลวนหันกลับมาเงยหน้ามองอีกฝ่ายให้ชัดๆ ทุกองคาพยพบนใบหน้าเขา ดูสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ ราวกับหยกขาวชั้นเลิศ อายุ นางไม่ได้เรียกเขาแบบนี้มานานแล้ว เจ้าหนานยู่ลูบผมนุ่มของทรงหลวน แล้วเอ่ยว่า พูดมาเถิด คราวหน้า อย่าเขวี้ยงข้าวของที่มีค่าแบบนี้สิ หญิงสาวเอ่ยอย่างเจ็บปวด เจ้าหนานยู่ชะงักงัน ไม่คิดว่านางจะพูดเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ย่อมได้ทรงหลวนนอนมาทั้งวัน จึงไม่รู้สึกง่วงเป็นธรรมดา หญิงสาวม้วนตัวกลิ้งไปมาอยู่ในผ้าห่ม เจ้าหนานยู่มองแล้ว รู้สึกน่าเอ็นดู จึงดึงร่างนางมากอด ลุกขึ้นมาดื่มยาก่อน เป็นยาของเจ้าเฉาหรือ อาจารย์ของเขาเป็นหมอเทวดาหรือไง ใช่ ได้เลย ดื่มยา นางยอมดื่มยาอย่างเชื่อฟัง ศิษย์ของหมอเทวดาย่อมต้องเป็นหมอเทวดาด้วยเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมทรงหลวนถือชาม แล้วเงยหน้ากระดกยาจนเกลี้ยง ราวกับดื่มน้ำ แต่ยาของเจ้าเฉานี่ขมจริงๆ ใบหน้าคนดื่มยุยี่จนน่าเกลียดดูสักหน่อย ยานี้ดื่มยากกว่าที่นางเคยดื่ม แต่ก็ไม่แปลก ยาของหมอเทวดายังมีความแตกต่างจากยาทั่วไป ท่านก็อยู่กับข้ามาทั้งวันแล้ว งานการไม่มีทำหรือไง ทิ้งข้าไว้ตามลำพังก็ได้ ข้าสบายดี ตอนนี้นางเข้าใจเรื่องราวอย่างถ่องแท้ ทรงหลวนรู้สึกสงสารตนเอง ยิ่งไปกว่านั้น นางยังสงสารเจ้าหนานยู่ด้วย บุรุษผู้นี้หลงรักนาง แต่ว่านางกำลังถูกเขาฆ่าชีวิต โชคชะตากำลังเล่นตลกกับพวกเราทั้งคู่ ทรงหลวนจดจำการตายของเจ้าของร่างเดิม ในหนังสือได้ นางจะถูกกริดปักเข้าหัวใจ โดยมีเจ้าหนานยู่เป็นคนกำด้ามกริด เฮ้อ แค่คิดก็เจ็บปวดแล้ว หรือว่าชาติก่อนนางทำกรรมด้วยการขุดสุสานบรรพบุรุษของพระเอกขึ้นมาแยกร่าง ชาตินี้นางจึงต้องชดใช้กรรม มันแย่ มันร้ายแรงมาก หากมีใครกล้าร้องห่มร้องไห้ต่อหน้านาง แล้วบอกว่าตนมีชีวิตที่น่ารันทด นางจะตีพิมพ์นิยายเรื่องนี้ แล้วฟาดใส่หน้าพวกเขาซะ เจ้าหนานยังไม่ขยับ เอาแต่จ้องมองนางอย่างลึกซึ้ง จนทรงหลวนขนลุกเกลียว เจ้าก็นอนก่อนสิ แต่ข้าไม่ง่วงกระหนังเพิ่งตื่นนี่ ถึงอย่างนั้นก็ต้องนอน เขายืนกรานทรงหลวนอยากซัดกำปั้นใส่เขาจริงๆ ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านไม่นอนด้วยเล่า เจ้าหนานยู่คลี่ยิ้มน้อยๆ ก็เจ้าบอกให้ข้าไปทำงานทำการนี่ ทรงหลวนเชิดหน้าขึ้นมองเขา ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าไม่อนุญาตให้ท่านไป ได้ นางพ่นเสียงขึ้นจมูก สุดท้ายก็ผล็อยหลับไปในอ้อมแขนของเจ้าหนานยู่ คราวที่แล้วทรงหลวนพลาดโอกาสที่จะได้กลับไปเยี่ยมมารดา คราวนี้นางจึงขอกลับไปเยือนตระกูลซ่งเพื่อเยี่ยมมารดาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย แต่เจ้าหนานยู่ได้แต่รับฟัง แล้วให้คนรอบตัวเฝ้าจับตามองหญิงสาวตลอดเวลา ส่วนใหญ่แล้วเจ้าหนานยู่จะคอยอยู่ข้างๆนางไม่ห่าง บางครั้งอาจไม่พูดอะไรสักคำ ทำเพียงจับมือนางเอาไว้เงียบๆ สุขภาพของทรงหลวนไม่ดีนัก นางมักจะไอเป็นเลือด แต่กลับไม่กล้าให้เขาเห็นผ้าเช็ดหน้าเปื้อนเลือดในมือ พอทุกครั้งที่เห็นดวงตาเจ้าหนานยู่จะมืดมน แต่เมื่ออาการไอหนักหน่วงขึ้น นางก็ไม่อาจซ่อนเร้นได้ โชคดีที่ยาของเจ้าเฉาเริ่มเห็นผล อาการไอเป็นได้ของทรงหลวนทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัด หญิงสาวได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด จนแทบหายใจไม่ออก วันนี้อากาศดี นางฉวยโอกาสตอนที่เจ้าหนานยู่ไม่อยู่ทำว่าวเล่นที่ลานด้านหลัง หลังจากวิ่งไปได้สองรอบ ก็เริ่มหอบแล้วมีเหงื่อผุดพราย ว่าวบินสูงเกินไป จนสายป่านขาด ว่าวลายเสือที่นางวาดล่อนลงไปอีกฟากหนึ่งของกำแพง ทรงหลวนอยากปีนกำแพงออกไปเก็บว่าวบนต้นไม้ด้านนอก แต่พอยกเท้าก็ต้องรีบหดขากลับ ถ้าเจ้าหนานยู่มาเห็นเข้า เขาสามารถตีขาสุนัขของนางให้หักได้ ความกังวลและความหวาดระแวงของเขานับวันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น กลางดึกนางรู้สึกคอแห้งและอยากลุกขึ้นมาดื่มน้ำ แต่ก็ได้แค่กลืนน้ำลาย พอเมื่อนางลืมตาขึ้น ก็สบเข้ากับดวงตาเจ้าหนานยู่ เขาไม่หลับไม่นอน เอาแต่จับจ้องนางอยู่ตลอดเวลา ดวงตาของเขามืดทะมึนและลึกซึ้ง เต็มไปด้วยอารมณ์มากมาย ทุกอารมณ์ส่งตรงมายังนาง หนังศีรษะของทรงหลวนชาวาบ หัวใจของนางพลันสั่นระรัว รู้สึกหวาดกลัวจับใจ ความเผด็จการของเขานับวันจะยิ่งหนักข้อขึ้นทุกที เขาไม่อนุญาตให้นางเช็ดผมหรือออกแรง ทำเหมือนว่านางเป็นตุ๊กตาผ้าที่บอบบาง โดยเหตุนี้ทรงหลวนจึงล้มเลิกความคิดที่จะไปเก็บว่าวเอง แต่สั่งบ่าวรับใช้แทน พวกเจ้าออกไปเก็บว่าวมาให้ข้าที ขอรับ นางกำลังจะหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับเหงื่อบนหน้าผาก ทว่าจู่ๆก็มีนิ้วเรียวยาวยื่นผ้าเช็ดหน้าสะอาดเอี่ยมมาให้ตรงหน้า โปรดอดทนกับคนน่าสงสารที่กำลังใกล้ตายหน่อยเถิดทรงหวนอยากตะโกนออกไปเหลือเกิน แต่พอทุกวันนี้นางสังเกตเห็นความหงุดหงิดในสีหน้าเขา ได้แต่กลืนถ้อยคำเหล่านั้นลงไป ปัจจุบันนี้ชีวิตของนางไม่ยืดหยุ่นเหมือนที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปตามโครงเรื่องในหนังสือ ด้วยความสัตย์จริงทรงหลวนไม่อยากตายด้วยน้ำมือของเจ้าหนานยู่ ถ้าสุดท้ายแล้วหาทางออกไม่ได้ นางจะหลบหนีไปให้ไกล และซ่อนตัวจากเขา เมื่อเผชิญหน้ากับความตายเงียบๆ ชายหนุ่มผู้มีหัวใจเปราะบางดังแก้ว และมันพร้อมจะแตกสลายเมื่อถูกสัมผัส จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหัวใจของเขาแตกสลาย และกลายเป็นสีดำ เขาจะกอดร่างนาง และร้องไห้คร่ำครวญไม่ยอมปล่อยหรือไม่ ทรงหลวนนึกภาพไม่ออกว่าเวลาที่เจ้าหนานยู่ร้องไห้ จะมีสภาพเป็นอย่างไร หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เจ้าหนานยู่ใช้สองนิ้ว เชยคางนางขึ้น อารมณ์ดีมาจากไหน
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ